สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT540 ค่ะ ตัวนี้ 40 แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล 3 สูบพร้อมเทอร์โบในตัวนะคะ ตัวนี้นะ ขับเคลื่อน4ล้อ 4WD 2เพลานะคะ สินค้าใหม่ของเราสายน้ำเงินไม่ควรพลาดค่ะ กับรถแทรกเตอร์อิเซกิ Made in Japan สัญชาติญี่ปุ่นนะคะสำหรับตัวนี้นะ NT540 นะคะ มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้าแบบคานล่างนะคะ ตัวนี้ชุดใบมีดดันดินหน้าเป็นแบบคานล่าง ด้านหลังปิ่นเกาะเป็นผานพรวนใหม่ให้นะคะ นี่ค่ะ เป็นผานพรวนใหม่จาก LCS นะคะ ด้านหลังนะสายดันสายไถไม่ควรพลาดสำหรับตัวนี้ NT540 นะคะ สินค้าใหม่ของเราสีสันสวยงามนะคะ ตัวนี้ค่ะ เช็คเรียบร้อยพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ นี่เลยค่ะ เครื่องยนต์แจ่มๆเดี๋ยวชมสภาพยางก่อนเนาะตัวนี้ยางหน้าปิ่นให้ยางใหม่นะคะยางหน้าเป็นยางใหม่8-16 นะคะ เบอร์ยางหน้า8-16 ยางคู่หน้าเป็นยางใหม่ ยางหลังเป็นยางเดิมคู่ตัวนะคะ นี่ค่ะ สภาพยางสวยดอกยางสูงนะคะ ตัวนี้นะ ยางหลัง 13.6-24 นะคะ สภาพยางหลังสวยนะคะ ด้านท้ายงามๆค่ะ ตัวนี้ เช็คเรียบร้อยค่ะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยนะคะ พร้อมใช้ทุกระบบ ตัว PTO พร้อมปั่นนะคะเกาะตัวโรตารี่ตัดหญ้าสูบน้ำพ่นยาได้เลยนะคะ สินค้าใหม่ของเราโชว์ตัวกันยามเย็นเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ยางหลังอีกด้านนึงค่ะ นี่เลยสภาพสวยๆนะคะ ตัวนี้8เกียร์เดินหน้านะคะ8เกียร์ถอยหลังนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ ขับขี่ง่ายคล่องตัวในการทำงานมากๆสำหรับ NT540 คันนี้นะคะ สภาพแจ่มๆเลยค่ะ สีสันสวยๆสีสันสวยมากๆนะคะ แล้วก็คันนี้นี่เลยค่ะ ท่อซิ่งพร้อมลั่นนะคะ เราใส่ให้หล่อๆเลยนะคะ ตัวนี้ เรียกว่าวัยรุ่นที่ถูกอกถูกใจแน่นอนเนาะท่อซิ่งพร้อมลั่นนะคะสำหรับคันนี้ NT540 ยางหน้าเราให้เป็นยางใหม่นะคะ ท่านใดมองหาไว้ใช้งานอยู่ NT540 หน้าร้านมีสินค้าเข้าอีกหนึ่งคัน ระบบไฟส่องสว่างนี่เช็คให้เรียบร้อยค่ะ ไฟหน้าไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟส่องผาน ติดครบทุกดวงแตรดังด้วยนะคะ เดี๋ยวชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่าสวยพร้อมลุยงานกันเลยนะคะสำหรับสินค้าใหม่ของเราค่ะ กับรถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT 540 คันนี้นะคะ 40 แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล 3 สูบพร้อมเทอร์โบนะคะ สำหรับคันนี้ค่ะ เครื่องยนต์เนี่ยสวยกริบเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอด ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ สวยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ตัวนี้สีสันสดใสนะคะ ทางร้านปรับแต่งสีสันให้สดใสเรียบร้อยแล้วสำหรับ NT 540 สินค้าใหม่ของเราค่ะ เพิ่งเข้าเลยนะคะ ตัวรถมาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้า ด้านหลังปิ่นเกาะผานพวนใหม่ให้นะคะ สวยๆแบบนี้ราคาไม่แพงนะคะ 358,000 บาทเท่านั้น 358,000 บาทเท่านั้นถูกใจสภาพเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านอยู่กำแพงเพชร ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ